ครับต่อนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะอธิบายเกี่ยวกับคุณสมบัติเชิงกลของเส้นใยนำแสง อันนี้จะเป็นเทปถัดไปนะครับของวิชา การสื่อสารเส้นใยนำแสงนะครับ episode ที่ episode ที่เท่าไหร่นะ episode ที่ ห้านะครับ น่าจะเป็น episode สุดท้ายของบทที่สองนะครับ ก่อนหน้านั้นเราอธิบายเกี่ยวกับวิธีการสร้างเส้นใยนำแสงมาแล้วว่ามีวิธีใดบ้างนะครับทีนี้พอเราสร้างเสร็จเราก็ต้องมีการทดสอบเชิงกลนะครับว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันทนจริง เพราะว่าอย่างที่บอกครับแก้วเนี่ยมันเป็นวัสดุที่เปราะเปราะบาง การที่เรามีการเพิ่มแจ็คเก็ตหรืออะไรเข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะต้องมาดูว่าเรามันสามารถจะทนแรงกดแรงดึงนะครับ อย่างรุนแรงการผลิตการจัดส่งการบรรจุได้หรือไม่นะครับ มันจะมีมาตรฐานอยู่ ทีนี้มาตรฐานในการทดสอบก็จะมีหนึ่งหนึ่งหลักๆ ก็จะเป็นความแข็งแรงและความร้าวของวัสดุนะครับ static fragile นะครับ ซึ่งแบ่งเป็นกลไกหลักๆนะครับ เป็นที่พื้นฐานของใยแก้วนำแสงเป็นหลัก ว่า วัสดุของเราเนี่ยเทียบกับเส้นลวดเนี่ยนะครับ มันแข็งแรง เทียบเท่ากันได้ไหมนะครับ ค่าความตึงใกล้เคียงกันไหมนะครับ เส้นลวดปกติยกตัวอย่างจะสามารถทนได้ที่ สิบสี่ กิโลปาสคาลหรือประมาณสองคูณสิบกำลังหกปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ แต่เส้นเอ่อโทษที่เอ่อเส้นลวดปกตินะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นะครับ แต่ถ้าสายไฟเบอร์เราได้สัก สิบสี่ กิโลปาสคาลเนี่ยก็ถือว่าดีแล้วนะครับ มันก็จะมีความแข็งแรงทนทาน เพราะฉะนั้นการออกแบบพวกนี้ก็จะมีการทดลองนะครับในห้องปฏิบัติการ มีการวัดค่าแรงเค้นนะครับโดยอาจจะทำให้เกิดการเกิดรอยร้าวดูนะครับ ว่าพอทำรอยร้าวแล้วเนี่ยรูปร่างรอยร้าวเป็นอย่างไรนะครับ ผมขอให้ดูนะครับ รูปที่ สองจุดสามสาม นะครับ รูป สองจุดสาม เนี่ยก็คือสายไฟเบอร์นะครับ ทีนี้วิธีการทดสอบเขาจะใช้วิธีการสร้างรอยร้าวก็คือการจะเอา วัสดุที่มีความแหลมคมนะครับ มาเจาะนะครับ พอมาเจาะปุ๊บก็จะเกิดแรรอยร้าวแตกรูปไข่นะครับ เราจะเรียกตัวนี้ว่าเป็น Griffith Microcrack นะครับ ส่วนมากแล้วไอ้รอยร้าวรูปไข่เนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะก็คือเหมือนดังรูปที่ สองจุดสามสาม มีอะไรครับ ความกว้าง W ความลึกนะครับ X นะครับ แล้วทีนี้เราจะเอาค่าเหล่านี้นะครับ มาคำนวณนะครับว่า ค่าที่ได้ตัวนี้นะครับ มันมีค่าเท่าไหร่นะครับ ตรงตามมาตรฐานไหม เช่น เขาบอกว่าค่า K ตัวนี้นะครับ หาจาก y คูณด้วย square root x คูณด้วยตัวแกมมานะครับ เราก็มาดูว่าท้ายแล้วตอนจบเนี่ยค่า K ตัวนี้นะครับ มันได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเก้า หรือไม่ ถ้าอยู่ใน range นี้ก็คือถือว่าผ่าน นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทดสอบนะครับ อันนี้ผมขอคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็แล้วก็มีการวัดค่าอันหนึ่งก็คือดูค่า distribution เราคิดว่าเป็นแบบ Weibull นะครับ distribution นะครับ Weibull Weibull distribution นะครับ คำว่า Weibull distribution ก็คืออะไร ถ้า นะครับ แรงตึงเพิ่มมากขึ้นนะครับ โอกาสการขาดก็เป็นไงครับ สูงขึ้นแบบเป็นเส้นตรงเห็นไหมครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่เขามีอยู่ ครับ ทำให้เราสามารถ predict นะครับ ว่าแรงตึงเท่าไหร่ที่จะทนสูงสุดนะครับของตัว สายไฟเบอร์ที่เราใช้นะครับ เพราะฉะนั้นการการกระจายตัวของสายไฟเบอร์เนี่ยเป็นแบบ Weibull นะครับ จากการทดสอบนะครับพบว่ารอยร้าวเนี่ยเกิดได้สองกรณีนะครับ อันแรกคือเกิดจากกระบวนการผลิตที่ผิดพลาด สองก็คือเกิดระหว่างการขึ้นรูปนะครับ แก้วแล้วก็การทำเป็นใยแก้ว เพราะฉะนั้นสภาวะพวกนี้จะต้องทำที่อย่างเหมาะสมนะครับ โดยที่มีค่าความล้าสถิตเนี่ย น้อยนะครับ แล้วก็แปรผันกับการ เพราะว่าค่าความล้าสถิตเนี่ยมันจะเกิด ถ้ามีค่ามากก็จะเกิดรอยร้าวในเส้นเส้นใยนำแสงได้มากขึ้นนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือค่าความร้าวพลวัตหรือ Dynamic Fragile นะครับ เมื่อเส้นใยนำแสงถูกประกอบอยู่ภายในท่อ มันก็จะต้องถูกเหยียบไปเหยียบมาใช่ไหมครับ มีการแกว่ง ถ้าเกิดถูกแขวนระหว่างเสาไฟตรงนี้ ค่าความล้าต่อการเคลื่อนไหวนะครับ พลวัตก็คือเคลื่อนไหวเนี่ย มันจะต้องเป็นไงครับ ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับ เช่นมีลมพัด นะครับ ก็จะเพราะฉะนั้นการทดสอบต้องได้รับการรับรองนะครับ สำหรับการทดสอบตัวแรงเค้นตัวนี้นะครับ ก็เป็นไปตามสมการที่ สองจุดแปดหก นะครับ ซึ่งเราจะต้องมาคำนวณหาค่าพารามิเตอร์คือ A กับ B นะครับ ว่าว่ามีค่าอยู่เท่าไหร่นะครับ โดยที่ค่า B เนี่ยจะพบว่าจะต้องอยู่ประมาณ สิบห้าถึงห้าสิบ นะครับ ถึงจะผ่านนะครับ แล้วก็ค่า กราฟ A นะครับ กับ B ใหญ่เนี่ยก็จะได้ได้จากการ ทดสอบแล้วก็เป็นค่าคงที่ที่อยู่ในแลบนะครับ อันนี้ผมขอคร่าวๆนะครับ อ่ะทีนี้ ถ้าคนไหนสนใจก็รบกวนต้องมาอ่านเพิ่มเติมนะครับสำหรับการพิสูจน์สมการนะครับที่ สองจุดแปดเจ็ด จนถึง สองจุดเก้าหก ผมคิดว่าสมการนี้ก็เขียนไว้ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ทีนี้เราจะมา ดูสุดท้ายก็คือเรื่องของเคเบิลใยนำแสงนะครับเส้นใยนำแสงกับเคเบิลใยนำแสงแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เส้นใยนำแสงเนี่ยเราจะกล่าวถึงเฉพาะเคสที่ข้างในมีสายไฟเบอร์อยู่ไม่กี่เส้น นะครับ แต่ถ้ามันถูกเอามามัดรวมกันมากๆเข้านะครับ เราจะเรียกมันว่าเคเบิลใยนำแสงนะครับ รูปร่างก็จะมีความแข็งแรงทนทานขึ้น เพราะฉะนั้นลักษณะของเคเบิลใยนำแสงเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเป็นเป็นมัดๆรวมกันนะครับ อยากให้ดูรูปที่ สองจุดสามหกสามห้า นะครับ เป็นตัวอย่าง <coughs> อันนี้เป็นวิธีการทำเคเบิลใยนำแสงชนิดหนึ่งครับ เราจะเห็นว่าเราจะมีการทำบล็อกเป็นสองชั้น แล้วก็ข้างหนึ่งใส่เป็น basic blocking building block ก็คือเป็นโลหะแข็งแรงเอาไว้นะครับ ส่วนซ้ายมือเนี่ยเราจะวางสายไฟเบอร์เอาไว้ เพื่อให้มันทำไมครับ มีการยึดเกาะที่แข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ป้องกันนะครับการเสียหายนะครับจากสัตว์ที่มีฟัน เช่นหนูหรือกระรอกมาแคะนะครับทำให้ ใช้งานไม่ได้ เพราะฉะนั้นลักษณะของเคเบิลใยนำแสงก็จะมีความแข็งแรงและหนานะครับ ทนทานนะครับค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งมาตรฐานที่กำหนดเคเบิลใยนำแสงเหล่านี้จะถูกระบุตาม ไอ ที ยู ที นะครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็เป็นเส้นใยนำแสงแบบหกชั้นนะครับ ข้อสังเกตของเส้นใยนำแสงนี้ก็คือเราจะเอาเส้นใยนำแสง เล็กๆ ที่เรากล่าวถึงเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ มามัดรวมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่แท่งเหล็กขึ้นไปอีกหนึ่งแท่งนะครับ ที่อยู่ตรงกลางนะครับ มันจะเพิ่มความแข็งแรงขึ้น แล้วทีนี้ไอ้ตัวนี้ถ้าคุณต้องการให้มันใหญ่ขึ้น คุณก็เอาตัวนี้มา มัดชั้นรวมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเคเบิลใยนำแสงใต้น้ำมันจะมีขนาดใหญ่มากนะครับ ประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณถึงสองเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาหลักการก็คือถ้าคุณเอาขนาดเล็กมามัดรวมกันคุณก็ได้ใหญ่ขึ้น แล้วก็มัดไปมัดมาเรื่อยๆครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ tie up หรือการสร้างเคเบิลใยแก้วนำแสงขึ้นมา ครับ เดี๋ยวเราจะมาขออธิบายโจทย์ปัญหานะครับ บทที่สองนะครับ อันนี้เราคงไม่เฉลยนะครับ แต่จะแนะว่าวิธีการทำอย่างไรนะครับ โจทย์ปัญหาบทที่สองเราพูดว่ายกตัวอย่าง สมมติถ้าเรามีสนามไฟฟ้าอยู่แบบหนึ่งนะครับ ดังสมการนี้ ผมจะสามารถหาสนามไฟฟ้าที่ค่าความถี่ ห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ได้ไหมนะครับ ทริคของตัวนี้ก็คืออยู่ที่ว่านะครับ ถ้าคุณเข้าใจคำว่า e กำลัง j สามสิบ ตัวนี้นะครับ มันก็คือ cos สามสิบ องศา บวก j sin สามสิบ องศาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็แค่หาขนาดของมันนะครับ ว่าขนาดของมันเนี่ยคือเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็เอาขนาดของ ex ey ez นะครับ มาคำนวณโดยที่ e กำลัง j omega t ก็คือ cos omega t บวก j sin omega t ถูกไหมครับ โอเมก้าคือ สอง พาย f t เพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้ความถี่คือ ห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ก็คือ ห้าร้อยคูณสิบกำลังหก นะครับ เอามาแทนค่าใน f ตรงนี้นะครับ คุณก็จะสามารถหาค่าสนามไฟฟ้า ที่ ค่าดังกล่าวได้นะครับ โดยสนามไฟฟ้านี่ก็จะมีอะไรครับ อี เอ็กซ์ อี วาย และ อี แซด ตามลำดับถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอันแรกเนี่ยนะครับ มันก็คือ ห้าสิบ คูณกับอะไรครับ cos สามสิบ อันที่สอง ก็คือ ยี่สิบ อี วาย ก็คือ ยี่สิบ คูณ cos ห้าสิบ นะครับ cos ลบห้าสิบ ก็คือ cos ห้าสิบ แล้วก็ สี่สิบ คูณ cos สองร้อยสิบ ครับ แล้วคุณก็เอา ex ey ez เนี่ยมาบวกกันแบบยกกำลังสอง square root ex กำลังสองบวก ey กำลังสองบวก ez กำลังสองนะครับ มันก็จะได้ข้อ สองจุดหนึ่ง มานะครับ สองจุดสอง นะครับ อันนี้ให้ดูนะครับค่าเฟสการเปลี่ยนแปลงไปของคลื่นนะครับ amplitude ก็คือดูแค่ค่าอะไรครับ ข้างหน้าก็เป็น amplitude ความยาวคลื่นคืออะไรถูกไหมครับ และมุมคืออะไรจากสมการคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้ ครับพวกนี้ก็ของ สองจุดสาม สองจุดห้า ก็อยู่ในการพิสูจน์นะครับ ของ polarization ของคลื่นแล้วนะครับ ส่วน สองจุด หก ถึง สองจุดหนึ่งสอง นะครับ ก็จะเป็นอยู่ในตัวอย่างนะครับ เพียงแต่เราเอาตัวเลขมาเปลี่ยนเท่านั้นเองครับ แล้วก็ สองจุดหนึ่งสี่ สองจุดหนึ่งห้า เนี่ยนะครับ ก็เป็นการหาค่า curl นะครับของสายอากาศนะครับไอ้ของ หาค่า curl ของสนามไฟฟ้าเท่านั้นเองนะครับ สนามแม่เหล็ก ซึ่งเป็นการพิสูจน์นะครับ ส่วน สองจุดหนึ่งห้า สองจุดหก สองจุดเจ็ด ก็จะเป็นการพิสูจน์เรื่องของโหมดนะครับ ในสายไฟเบอร์นะครับ สองจุดหนึ่งแปด สองจุดหนึ่งเก้า ก็เป็นการทดลองแทนค่านะครับ หาค่าโหมด ว่าแต่ละความยาวคลื่นเนี่ยจะมีค่าโหมดเท่าไหร่ lambda เท่าไหร่นะครับ ส่วนข้อ สองจุดสองสี่ ขึ้นมาลงมาเนี่ยนะครับ จะเป็นการ อยู่ในโหมดของการคำนวณนะครับ กรณีที่นะครับ รัศมีของตัว การกระจายตัวของโหมดนะครับ เอ็ม เอฟ ดี หรือ ค่า refractive index นะครับของตัว multimode fiber นะครับ ไม่เท่ากัน นะครับในนี้ก็จะมีค่า v เท่ากับ หนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ สองจุดศูนย์ สองจุด สองสอง นะครับ แล้วข้อ สองจุดสองห้า ก็เป็นการหา birefringence นะครับ ตามตัวอย่างเลยนะครับ ส่วน สองจุดสองหก สองจุดสองเจ็ด ตัวนี้นะครับ เป็นการแทนค่าหาสูตร เอ็น เอ นะครับ กับ Delta หรือค่า เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง ครับว่ามีค่าเท่าไหร่ ตั้งแต่ข้อ สองจุดสองเก้า ลงมานะครับ จะเป็นอยู่ในบทของการทดสอบนะครับ สายไฟเบอร์ว่ามีค่าเท่าไหร่ โดยในนี้อาจจะมีการทดลองนะครับ แล้วก็ใส่ค่าให้ดูนะครับ อาจจะให้นักศึกษาลองแทนค่าเพื่อพิสูจน์ว่าตัวหลอดซิลิก้าที่จะ test เนี่ยผ่านไหมนะครับ ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะจบนะครับ บทที่สองนะครับ ซึ่งเนื้อหาจะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะเยอะที่สุดในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็จะมีสมการหลายอย่างที่เราจะต้องทดลองเองนะครับ พิสูจน์เอง เพราะว่าเนื่องจากเวลาในการบรรยายนะครับ ไม่สามารถจะเขียนหรืออธิบายได้ละเอียดมากนักนะครับ ก็ต้องพึ่งให้นักศึกษานะครับ ลองทดลองแล้วก็ลองทำตามสมการเอง เพราะว่าสมการที่ให้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างจะละเอียดนะครับ หวังว่าถ้าใช้เวลากลับมานิดนึงนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ งั้นขอจบบทที่สองนะครับ แต่เพียงแค่นี้ครับ